เอาแล้วครับผมก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ Nana นะครับผมสำหรับคนไหนที่บอกให้ผมทำคลิปฮีโร่ Nana นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมถ้าเข้ามาดูแล้วกดแชร์คลิปผมไปด้วยนะครับผมแล้วก็ยังไงก็แชร์กันเยอะๆนะครับผมช่วงนี้ยอดวิวตกนะฮะก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมว่าถ้ายอดวิวขึ้นหมื่นทุกๆวิวนะครับผมผมจะแจก skin แปดเก้าเก้านะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้แจกเลยนะเพราะว่ายอดวิวมันแค่ ห้าพัน เองนะเพื่อนๆเออนะครับผมยังไงก็ช่วยๆกันกดแชร์ด้วยนะครับเราลงคลิปทุกวันนะครับผมบางทีคลิปมันไม่ได้ขึ้นแจ้งเตือนเพื่อนๆนะเพื่อนๆก็สามารถ search ใน YouTube หรือ Google ก็ได้นะครับผมพิมพ์ว่า The Wolf eSports มันก็จะขึ้นมานะครับผมมันก็จะขึ้นคลิปใหม่ของผมขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆก็ถ้าใครหา คลิปผมไม่เจอก็เข้ามาดูที่ ใน YouTube ก็ได้นะครับผมกด search มาใน YouTube ก็เจอแล้วนะครับเพราะว่าเราลงคลิปทุกวันนะครับไม่เกินสองทุ่มนะครับเพื่อนๆได้ดูแน่นอนครับผมลงคลิปไม่ค่อยเป็นเวลาด้วยแหละเพื่อนๆนะครับผมเพราะว่าบางทีผมว่างผมก็ทำคลิปเลยนะครับหรือว่าบางทีผมไม่ว่างผมก็รอแบบ เคลียร์ปัญหาหรือเคลียร์ธุระให้มันจบก่อนแล้วค่อยมาทำคลิปอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้แบบตรงเวลามากมายนะครับเพื่อนๆ <laughs> เพลิงวอดไปก่อนหนึ่งดอกอุ้ยเจ็บแล้วนะดูฮะเพลิงวอดนี่แรงมากนะครับสำหรับคนที่เล่นตำแหน่งในตำแหน่งพวก support เนี่ยมันจะเหมือนแบบว่าเพิ่มคูณสองให้กับเพลิงวอดนะครับอันนี้ผมหลอกนะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกของผมไปเองว่าเวลาผมใช้เพลิงวอดเนี่ยสำหรับสาย support เนี่ยมันจะแรงขึ้นนะฮะแรงขึ้นโคตรๆจะเห็นว่าโอ้โหเนี่ยเห็นไหมถ้าสายเวทเนี่ยมันจะโดนนิดๆนะครับผมแต่ถ้าเป็นสายแบบ support เนี่ยมันจะโดนเกือบๆขีดหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับคนที่โดน damage เพลิงวอดเข้าไปเนี่ย อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมนะอันนี้ผมก็มั่วๆนั่นแหละนะครับผมมันเป็นความรู้สึกของผมนะ <laughs> แม่นะครับผมจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรมันก็เท่ากันแหละนะครับผมเพราะว่าการป้องกันของแต่ละฮีโร่มันไม่เหมือนกันครับเพื่อนๆบางทีฟาฟ่าเนี่ยมันป้องกันน้อยครับผมก็เลยแบบโดนเพลิงวอดแรงนะครับผมบางทีฮีโร่ตัวไหนป้องกันเยอะเนี่ยก็จะโดน damage เพลิงวอด เบานะครับอะไรประมาณนั้นครับ วันนี้เราก็มาโซโล่นะครับผมตอนแรกเล่นกับหม่าม้านะครับก็นะก็ก็พากันไปแพ้แล้วก็หัวร้อนนะครับผมก็อาจจะมีแบบตึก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 กันบ้างนะครับผมคือทะเลาะอะไรนะครับผมนะ <laughs> แม่แยกย้ายเลยนะครับผมนะเล่นเกมเดียวสองเกมนี่เล่นแพ้รัวๆนี่ผมบอกเลยแยกแยกย้ายนะครับผมนะบรรลือลังเลยครับผมว่าไงชูเพื่อนรักเอาหน่อยไหมฟักฟักดอกสองดอกโอ้โหไลลามาครับโอ้โหฝั่งตรงข้ามมึงมียิงสองนี่ว่าลืมดูครับผมก็มาเดี๋ยวไลลาก็มาเดี๋ยวผมปาไปก่อนหนึ่งดอกสวยโอ้โหแล้วจะโดนเจ็บเหมือนกันครับแต่ฟาฟามาครับผมถอยเลยครับผมลาเฟลอสถอยก่อนครับงานนี้ ต้องดูครับผมจอนสารเลือดเราก็น้อยแล้วสลับไปแล้วแล้วเฟกเป็นตุ๊กตุนไปแล้วแล้วเป็นไก่แล้วลานเฟลอสเข้าไปอืมเหมือนจะเข้าไปไม่สุดครับสำหรับลานเฟลอสแล้วดูเหมือนคาริน่าจะมาแล้วด้วยครับ แต่ว่าดูครับผมจอนสารเลือดเราเหลือนิดเดียวแล้วโดนไลลาหลอยแบบนี้อยู่ต้องเอาไลลาก่อนครับแล้วทีมลาปูวิ่งหนีไปไหนครับผมไลลาจะตายแล้วไม่มีใครวิ่งเข้ามาสวนครับแล้วโดนเฟกแล้วจังหวะนี้แต่คาริน่าโดนเฟกไปครับผมยังไงดีลาปูก็ไม่เอาครับผมเพิงวอดไปก่อนหนึ่งดอกอือหือไม่โดนครับ อะไรกันครับเนี่ยคือจังหวะที่มันจะคิวได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าทีมเราเลือกที่จะตีปูเจียนฉวนนะฮะแล้วก็เลือกที่จะวิ่งหนีนะครับผมคือจังหวะ fight ตะเกียคือถ้ากล้าเข้าผมรับรองได้เลยว่าได้ kill แน่นอนครับเพราะว่าเลือดไลลาเนี่ยมันโดน skill หนึ่งของผมก็ไปหรือโจมตี basic ธรรมดาเนี่ยก็เจ็บแล้วนะครับผมคือมันบางครับผมสำหรับช่วงต้นเกมกลางเกม late game มันก็บางนะครับสำหรับไลลานะครับผม โอ้โหเสียดายครับผม fight จังหวะตะกี้ไม่งั้นอาจจะได้มี kill สองตัวเลยนะแต่ว่าลานเฟลอสเขาห่วงแต่ไอ้นี่แหละครับผมผู้ช่วยชวนนะ ไม่รู้ว่าจะกลัวใครแย่งหรือเปล่านะครับ
Everything with you.
โอเคครับผมแล้วเคลียร์เลนกันไปก่อนแล้วกันนะครับผมจริงๆแล้วฮีโร่ Nana เนี่ยสามารถเล่น offlane ได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่ยืน offlane แล้วสามารถกดเลนได้ดีเลยนะแต่ว่าถ้าเจอกับแซกก็เล่นลำบากหน่อยนะครับผมนะสำหรับฮีโร่ Nana ครับแต่ถ้าเจอกับพวกตัวนักสู้ตัวแบบว่าระยะประชิดหรือ ยิงหรือตัวเวทอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมก็จะได้เปรียบนะฮะแต่อย่างเช่นเพราะว่าฮีโร่ตัวนี้มันมีเสกไงข้อดีของมันคือเสกครับผมไม่ว่าคุณจะเจอกับศัตรูฮีโร่ตัวในรูปแบบไหนก็ตามนะครับผมโดนเสกหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะต่อเลือดเขาได้ไปเรื่อยๆครับผมว่าไงดีเพื่อนโอ้โหไอ้นี่ก็ยังห้าวครับผมเลยละห้าวห้าวอ่ะมึง <laughs> จะตายเอาดูโอ้ยฟ้าฟ้ามาครับผมตายแล้วกูตายแล้วโอ้ยโดนขมิ้นไปยิงโอ้ย เลเซอร์อำมหิตครับผมเลลาวับกลับบ้านกันเลยเนี่ย <laughs> โอ้เลเซอร์อำมหิตครับคือเลลาเนี่ยผมเกลียดมากเลยนะครับเวลามันยิง ulti หรือเลเซอร์ของมันเนี่ยคือแบบว่ามันมันไกลครับเพื่อนๆแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาปรับมาใหม่แล้วมันแรงขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเรายังไม่โดนติดสัญลักษณ์เนี่ย ก็จะไม่แรงนะครับผมแต่ถ้าเราโดน skill หนึ่ง skill สองให้มันติดสัญลักษณ์บนหัวแล้วเราโดน skill ulti เนี่ยจะแรงขึ้นนะครับจะเพิ่มความเสียหาย ulti ขึ้นนะครับผม
With you.
แต่ว่านาน่าเนี่ยข้อดีมันก็มีเหมือนเป็นสองชีวิตนะครับผมเป็นแมวสองชีวิตนั่นแหละเพราะว่าฮีโร่เนี่ยมันคือ มันคือสัตว์นะฮะสัตว์ในประเภทแมวนะครับเพื่อนแมวมันก็มีสิบชีวิตนะฮะแต่ว่าทำไมเกมถึงไม่ยอมทำสิบชีวิตให้กับมันนะครับผมนะ <laughs> แม่มีแค่สองชีวิตเท่านั้นนะครับผมสำหรับฮีโร่ Nana ครับผม น่าจะได้เต่าตัวแรกครับโอเคปล่อยลานไหมครับผมโอเคครับผมลานนี่ก็ขยันฟาร์มจริงๆนะครับผมแต่ก็น่าเล่นได้อยู่ครับแต่เลนโบดูมือโอ้โหแล้วดูครับโดนโบดี้ kill ไปสองเลยครับผม อะไรกันครับเนี่ยอ้าวว่าไงเพื่อนเลยล่ะห้าอ้อห้าฟันไหวห้าแบบนี้สวยครับเพิ่งว่าไปเด็ดสวยตายเลยมึงบ๊ายบาย <laughs> ครับป้อมเขาเรียกว่าหิวโหยครับผมนะแม่คิดว่าลืมกินข้าวมานะครับผมนะฟันไหวเข้ามาข้างในป้อมเลยคิดดูเลยกันนะผมคลิปมีตัวเดียวมันกล้าที่จะฝันไหวเข้ามาจะคิวผมให้ได้คือแบบมันกะ combo ชุดเดียวไงเพื่อนคือหนึ่งสองปุ๊บและ ulti ยัดเข้ามานะครับผม <laughs> แม่ แต่จังหวะตะกี้ถ้ามันคิวผมได้มันก็จะได้คิวเลยนะเพราะว่าเอ่อ แมวเก้าชีวิตของผมมันไม่มีแล้วนะครับผมนะคือตายตายแล้วเป็นตุ๊กตายแล้วเป็นตุ๊กตุ่นมันไม่มีแล้วจอนสวยครับเรียบร้อยแล้วชีวนาเก็บฟาฟาไปได้ครับ ดูเหมือนอ้าวว่าไงดีครับผมโบดี้กดชาล้างไปแล้วผมว่าโบดี้ครับผมดูเหมือนจะวิ่งตามกันอยู่แล้วยังไงดีลานเข้าไปปุ๊กปั๊บปุ๊กปั๊บแล้วเรียบร้อยครับผม <laughs> ไม่ต้องหนีไปไหนเลยครับสำหรับโบดี้ ฝั่งตรงข้ามเขาพลาดนะครับผมคือเหมือนอาจจะไปชดกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าโบดี้หลุดเนี่ยนะครับผมหลายๆคนก็จะเป็นหนึ่งฮีโร่เลยนะครับผมที่หลุดแล้วจะต้องมีคนจับทุกทีนะครับเพื่อนๆ <laughs> น่าจะทะเลาะกันแหละนะครับผมไอ้นี่คงอยากเล่นโบดี้แหละแต่ไม่ได้เล่นนะครับโอ้โหแม่งฟวบเลยว่ะต้องเพิงวอดออกไปก่อนครับ ถอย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 เลือดแล้วน้อยไปดิโอ้ยไม่เอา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 ถอยก็ถอยก่อนชูมาชูมาชูมาเพื่อนชูมาเอาเอาเอาชูเอาชูมาดิชูสวยแบบนี้อติยัดต่อหน้าเลยครับดูครับความแรงของนาน่าโอ้โห แรงเกินครับผมแล้วติดสตาร์ทโอ้โหชีวนาอือหือสติลอันติเข้าไปครับแต่ดูเหมือนจะว่าวครับผม โอ้บอกเลยนะครับผมว่าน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 าเนี่ยป่วนมากๆนาน่านานาเออช่างมันนะครับจะเป็นผมจะออกเสียงยังไงช่างผมแล้วกันนะครับเพื่อนๆคือแบบบางทีผมก็เรียกฮีโร่จะถูกบ้างผิดบ้างนะครับผมมันเป็นสไตล์ของผมอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าไปสนใจเรื่องฮีโร่แล้วกันนะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่ามันฮีโร่มันชื่ออะไรนะครับเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวผมก็เรียกมันว่าลำไยเลยนะครับผมนะสำหรับฮีโร่ตัวนี้ แต่ว่า ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมันจะมี skin นาน่าเข้ามาอีกนะครับผมผมไม่รู้ว่าเดือนไหนนะครับผมเพราะว่ามันมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อโมเดลนะครับผมโมโมเดลการวาดภาพนะครับผมของฮีโร่นาน่าแล้วก็มีฉางเอ๋อนะครับมีหลายๆตัวเลยนะครับผมที่อยู่เป็นตำแหน่งเวทนะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามดูนะครับผมเดี๋ยวเขาจะมีมาให้โหวตแน่นอนครับ โอ้และทีมดูครับผมบุกกันอย่างต่อเนื่องครับฆ่าไลลาไปได้ครับผมชิวานาดีแล้วเก็บฟาฟาไปหนึ่งตัวครับเหลือแค่โบดี้ตัวเดียวครับโอ้แล้วชิวานาจะตายเอาเหมือนกันครับผมโดนแฟกแฟกแฟกโอ้โหแล้วโดนเฟกแล้วกดชะล้างไปอีกแล้วครับ ขยันกดชะล้างจริงๆนะครับผมรูปเกมเราโคตรจะได้เปรียบเลยนะครับตอนนี้เพราะว่าเราพับสนามบุกแล้วนะฮะทีมฝั่งตรงข้ามดูเหมือนจะวิ่งกันลวนแล้วนะครับผมแต่ว่าอย่าปล่อยให้ นักยิงเกิดแล้วกันผมบอกเลยว่าบรรลือรันนะครับผมคือแบบเป็นอีกหนึ่งฮีโร่เลยที่แบบว่าถ้านักยิงเกิดแล้วยิ่งเป็นอีไลลาเกิดนะครับผมนะบอกเลยสะเทือนฟ้าครับแล้วจอสารชนจังหวะนี้สวย ulti ยัดเข้าไปเรียบร้อยชูนี่หายแบบไวมากนะครับเลือด คือโดน stun เข้าไปโดน ulti ของนานาเข้าไปผมบอกเลยว่าไม่ต้องเดินกันเลยทีเดียวครับแรงนะครับผมสำหรับ skill ulti ของนานานะครับผมแล้วฝ่ายที่เราเอาเข้ามาเนี่ยเป็นเน้นพลังเวทแล้วฮะแล้วก็เจาะเกราะนะครับผมเพื่อนคือแบบ ulti นี่ถ้าโดนเต็มๆนี่ผมบอกเลยนะครับว่าไปคุยกับรากมะม่วงได้เลยนะครับ <laughs> แรงเกินนะครับผมแล้วบวกผสมผสานกับเพลิงวอดด้วยนะครับไม่ต้องห่วงครับผมบอกเลยว่าตายแน่นอนครับเพลิงวอดเป็นหนึ่งดอกโอ้โหไม่เข้าเลยครับ <laughs> แม่ตะกี้เพิ่งชมว่าแรงนะครับผมนะอยู่ดีก็ skill ไม่เข้าเฉยครับเห็นไหมนะครับผมมันขึ้นอยู่ที่ฮีโร่นะครับผมบางฮีโร่ก็โดนแรงเพราะเกราะมันน้อยครับบางฮีโร่เกราะมันหนาก็ มันก็จะช่วยป้องกันเพลิงวอดได้หน่อยครับและทีมโอ้โหแล้วมากันฟุบฟับเลยเลยครับผมตรงนี้สี่ตัวครับแต่คาริน่ายังไม่มาครับผมเอาโบดี้ก่อนไหมโบดี้จะตายเหมือนกันแล้วลานเข้าไปพุกพาแบบนี้แล้วครับผมเราต้องถอยออกมาตั้งหลักก่อนแล้วจังหวะนี้ยังไงดีครับผมรอบจิวานาเปิด skill สองทวนแล้วเหลือแค่ฟาฟาตัวเดียวแล้วฟาฟาตัวเดียวดูเหมือนจะบินอยู่ครับผมบินนกเป็นตุ๊กตาอยู่มึงลงมาเด็มึงลงมาเป็นตุ๊กตาสวยแล้วจังหวะนี้ปาเป็นหนึ่งดอกและเรียบร้อยแต่เราไม่ได้ kill ครับผมแต่ป้อมกลางก็ไม่ได้เช่นกันแล้วคาริน่ามาแล้วจังหวะนี้ยังไงดีครับผมลาฟลอเข้าไปล้วงแล้วดูเหมือนจะ ตามไปยาวเลยครับผมสำหรับลาเฟลอสทำไมไม่เอาป้อมก่อนครับเพื่อนป้อมก่อนก็ได้แล้วจอสันอ้าวแล้วไปตายเองเฉยเลยครับผมสำหรับลาเฟลอสจอนเข้าไปจังหวะนี้น่าจะได้ kill อยู่และสวยครับผมเป็นจอสันครับผมที่ฆ่าคาริน่าไปได้ครับ ชูมาอีกแล้วครับผมงานนี้โดนเตะอีกแล้วกูแล้วชิวานาสวยจังหวะนี้ครับผมและเรียบร้อยชูบอกไม่ต้องหนีไปไหนครับผมเตะหนึ่งดอกโดนชิวานาแบบนี้อ้าวชิบหายแล้วกูอ้าวมาดิตีไปดิอ่ะกูให้ตีเลยอ่ะตีไปดิตีไปดิตีไปดิหยอกกูหยอกเล่นกูหยอกเล่นเพื่อนกูจะตายเลยเพื่อน <laughs> แม่คลิปแม่งจะฆ่าผมจริงๆว่ะเพื่อน อะไรกันครับเนี่ยคลิปขนาดคลิปมันยังโหดร้ายกับผมว่ะคือผมเป็นฮีโร่ที่แบบว่า ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักอ่ะเพื่อนๆคือแบบคลิปคลิปคลิปป่ามันจะฆ่าผมอ่ะผมอยากจะร้องไห้อ่ะ ตะกี้ถ้าผมแบบว่าไม่กดเพลิงวอดแต่ครับผมมันคงจะเอาชีวิตผมไปคุยกับรากมะม่วงนะเพื่อนโอ้โหจอนมึงนี่ติดโบเลยวะเนี่ย <laughs> แม่งเอ้ยไปอย่างแบบว่า The Flash เลยนะครับผมนะคือแบบเร็วมากนะครับเวลามันกดเทอร์โบครับแล้วเข้าไปชนจังหวะโอ้โหแล้วโดนลุมตายห่าหมดยกดงแล้วมั้งน่ะ ตรงนี้ก็เป็นคาริน่าครับผมดูเหมือนจะมีการวิ่งเข้าไปสมทบครับน่าจะวิ่งน่าจะตายหมดหาและชิวานาตายไปหนึ่งตัวครับเหลือจอนฝันตัวเดียวครับผมและจอนฝันก็ตายตามไปติดๆครับลาเฟลอบอกมึงจะขับรถเข้าไปชนดงตีนทำไมวะน่ะ <laughs> โอ้สี่สี่ต่อสองนะครับในจังหวะที่จอนฝันชนตะกี้นะครับผมไม่รอดครับบอกเลยว่าไม่พ้นนะครับผมชูแม่งก็เริ่มแรงแล้วครับผมแล้วก็โบดี้กับเลลาก็เริ่มจะมีประสิทธิภาพแล้วนะครับตอนนี้ผ่านไปประมาณสิบนาทีแล้วนะครับผม damage น่าจะรุนแรงอยู่พอสมควรเลยสำหรับสองฮีโร่ตัวนี้ครับและยิ่งผมตัวเล็กๆเบาบางนะครับแบบนี้นะครับผมโดนยิงประมาณสามทีสี่ทีก็น่าจะร่วงครับแต่ว่าถ้ามันโดน skill หนึ่ง สอง ulti ของผมเข้าไปผมก็คิดว่าชุดเดียวก็น่าจะร่วงเช่นกันครับหรือว่าบางทีอาจจะโดนแค่ skill ulti ก็อาจจะร่วงครับโอ้ลานจังหวะนี้สวยครับผมไม่รู้ว่าไปด้านไหนแล้วจอนโอ้โหชนไม่โดนแต่ว่าข้างหลังโบดี้อยู่ครับแล้วกดชะล้างไปแล้วผมว่าโบดี้จะตามทันหรือเปล่าแล้วจังหวะนี้ลาปูก็มาจากด้านหลังเรียบร้อยครับผมเป็นลาเฟลอที่ได้ kill โบดี้ไปครับและทีมฝั่งตรงข้ามตายไปถึงสองตัวไม่ว่าจะเป็นชูหรือเป็นโบดี้ครับผมเหลือฟาฟากับไลลาเท่านั้นครับที่ยืนครองอยู่ป้อมสองแล้วโอ้โหฟาฟาปลด skill ติดแต่ทีมเรายังวิ่งเข้าไปป่วนได้อยู่ครับป้อมสองเลยคิดว่าน่าจะได้ kill แบบฟรีไฟแล้วคาริน่ามาจากด้านหลังแล้วด้วยให้เป็นแบบๆแล้วมันโซยผมก่อนเลยเรียบร้อยครับโอ้โหแต่สุดท้ายก็ยังได้ kill อยู่นะฮะ ไปกันต่อเลยครับผมตอนนี้รูปเกมเราดุดันมากนะครับผมว่าบุกอย่างต่อเนื่องนะครับทีมเรานี่ไม่ปล่อยให้ฟาร์มจริงๆนะครับผมนะคือแบบดุเดือดมากนะครับผมคือแบบป่าฝั่งตรงข้ามก็เหมือนป่าบ้านเราเลยนะครับผมนะเหมือนแบบไปจองพื้นที่ที่ที่ดินไว้เลยนะครับผมนะคือป่านี้คือป่ากูอะไรประมาณนั้นนะครับ <laughs> ดูฮะฟาร์มสักเกี้ยงเลยนะครับผมนะ โอเคต้องไปช่วยเพื่อนก่อนครับดูเหมือนจะเสียเปรียบด้วยโอ้ลานไปแล้วผมโดนฟาฟาฆ่าครับเหลือแค่ลาปูลาปูตัวเดียวที่ยืนประคองอยู่แล้วฟูสวยแล้วจอฝันกับรถประจำจังหวัดนี้แล้วคารีน่าไม่เหลือครับผมและทีมเขาเหลือแต่ตัวบางๆเท่านั้นแล้วดูครับผมลาปูโอ้โหแล้วมีการยืนวับโชว์ด้วยนะฮะเขาเรียกว่ากวนสตรีนะครับผมนะทุย <laughs> หยอกหยอกนะครับผมนะโอ้โหคำหยาบก็มานะครับผม <laughs> ตอนนี้เหลือแค่ไลลากับโบดี้ครับผมนักยิงตะบือบันนะครับผมสองตัวแล้วโบดี้ stun เข้าไปแต่เราไม่สนใจขอตีป้อมไว้ก่อนครับผมก็มาดิครับผมโอ้โหดูครับแรงมากครับผมโอ้โหดูฮะสองดอกเท่านั้นครับไลลาบอกเลยนะครับผมว่าถ้าโดนดอกที่สามนี่ผมหายแน่นอนครับเลือด <laughs> โอ้ สงสัยว่าเกมนี้จะได้ไปคุยกับรากมะม่วงอีกหนึ่งตัวนะครับตอนที่สกอร์ผมก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้แบบว่าแย่อะไรมากนะครับเพราะว่ามันเป็น support ครับ support มันก็ต้อง support เพื่อนนะครับผมนะจะไป kill อย่างเดียวมันก็ไม่ใช่นะ <laughs> จอนไปแล้วผมจอนจังหวะนี้โอ้แล้วชนสวยครับชนคาริน่าด้วยแล้วเรียบร้อยคาริน่าหายอย่างไวครับผมมาดิชูเพื่อนอืมชูมันไม่กล้าเข้าโดนเสกเราเข้าไปก่อนครับแต่ว่าลาเฟรอสตายครับเหลือชิวานาแล้วก็เป็นลาปูแล้วโดน ulti โอ้โหเกือบตายกันยกดงครับต้องต้องถอยแล้วมาแบบนี้แล้วเลือดเราไม่มีแล้วด้วยครับ แต่ว่าสกอร์เราตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นสามหนึ่งสิบสองนะครับเพื่อนๆก็โอเคอยู่นะผมอยาก kill ได้อีกสักหนึ่งตัวกำลังดีเลยนะเพราะว่าสี่หนึ่งสิบสองหรือสี่หนึ่งสิบสามเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า perfect มากๆนะฮะ <laughs> บวกกันอีกแล้วครับโอ้ไม่น่ารอดชิวนาและเรียบร้อยครับผมเหลือแค่จอนฝันตัวเดียวผมขอวับกลับบ้านดีกว่าแบบนี้ <laughs> งานไม่ดีแล้วครับผมดูครับโอ้โหดูฮะจะแพ้เอาเนี่ยเพื่อนๆทำไปเล่นไปทีมผมตายไปถึงสองตัวเลยนะ จอนอย่าตายนะเพื่อนถ้าจอนตายนี่บอกเลยว่าเกมพลิกแน่นอนนะครับเพราะว่าโบดี้กับเลลามันเริ่มมี item แล้วนะครับผมดูจากสังเกตที่มันยิงทีมเรานะครับเลือดมันหายเป็นข้อหนึ่งเลยนะครับเวลายิงติด critical ดอกหนึ่งเพราะว่าโบดี้มันเป็นฮีโร่ที่ damage เขาแรงอยู่แล้วนะครับผมนะแรงตะบี้ตะบันแล้วนะครับผมเพิงวอดเช็คป่าหน่อยดีกว่าโอ้โหโดนมันเพิงวอดเช็คป่าคือไปสวยโอ้โหแล้วดูครับหายวูบเลยครับสำหรับฟาฟาแล้วดูเหมือนจะบินออกไปแล้วครับกลายร่างเป็นนก นกอะไรไม่รู้นะครับผมนะบินออกไปแล้วแล้วไม่น่ารอดแล้วผมโดน stun แล้วโดนใส่ขนาดนี้เรียบร้อยครับผมเป็นโบดี้ครับเอาแล้วครับผมงานดีแล้วดูเหมือนคาริน่ากับชูจะอยู่ด้านข้างป่าครับผมก็มาเลยครับโอ้โหชูเตะมาแบบนี้สวยครับก็มาดิชูก็มาดิครับผมก็มาดิครับก็มาดิครับ ulti ยัดเข้าไปเลยความแรงของนาน่าดูครับผมนี่ไงเรียบร้อยเก็บเป็นสอง kill แบบงงๆครับโอ้โหแรงเกินนะครับผมรับ skill ulti คือแบบโดนตอนจังเนี่ยผมบอกเลยนะว่า item ของเราเนี่ยมันมีเจาะเกราะครับผมแล้วก็ emblem ของเราเนี่ยมันเป็นเจาะเกราะด้วยแล้วก็เสริมพลังเวทด้วยนะฮะและ item ของเราเนี่ยก็เพิ่มพลังเวทแล้วก็เพิ่มเจาะเกราะเวทด้วยนะครับเพื่อนๆมันก็เลยทำให้ skill ulti เนี่ยนาน่าเนี่ยมันแรงแต่ถามว่ามันถึกไหมมันก็ไม่ได้ถึกหรอกหรือเพื่อนๆจะไปออกเป็นสายแทงก็ได้นะครับผมเออนาน่าเนี่ยสามารถเล่นสายแทงได้นะครับเพื่อนๆแต่ออกของชิ้นเวทไปสักชิ้นหนึ่งที่เหลือก็ออกเป็นสายแทงก็ได้นะครับผมและคิดว่าผมเอาจบเลยแล้วกันนะครับสิบสี่กว่านาทีแล้วนะครับเพื่อนๆโอเคครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่บอกให้ผมทำคลิปนาน่านะครับผมถ้าเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะผมทำให้แล้วนะครับผมแล้วก็ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมยิ่งคอมเมนต์เยอะๆยิ่งดีนะครับผมผมจะได้แบบว่ามีการแจ้งเตือนขึ้นนะครับเพราะว่าบางทีคอมเมนต์มันน้อยเนี่ยคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้แจ้งเตือนนะครับผมมันเป็นที่ระบบของ YouTube นะครับเพื่อนยังไงก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับสักร้อยสองร้อยคอมเมนต์กันเลยทีเดียวนะครับผมนะยังไงก็อย่าลืมกดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับสวัสดีครับ